โอ้โห นาเดีย นี่กล่องอะไรคะ
กล่องพิมรี่พายค่ะ
อ่ากล่องพิมรี่พายเหรอคะ เราจะมาเปิดกล่องสุ่มกันใช่ไหม เอ๊ะกล่องสุ่มหรือไม่ใช่เนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่ะ
พิมรี่พายเนี่ยมีชื่อกลมๆอยู่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอามีดก่อน เอามือออกนะ
อืมโอเค อืม
ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม
อื
ตื่นเต้นไหมคะ
ม
มาแกะ แกะ แกะกันเลย เลย
อืมโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ย
อันนี้ก่อน
อืม
อืม
อะไร
อ่า เปิดเลย
อืม
เฮ้
อะไรอ่ะ
ย อะไรอ่ะ
อะไร
อะไรอ่ะ
มาเรียนหรือเปล่า
อะไรอ่ะ อุ้ยมีอะไรมั่ง
อ่ะ ที่ปลูกมาแล้ว
มีขนม
ขน
มีขนม
ม ขน
อ่ะ แล้วมีอะไรอีก
ม อันนี
อันนี้ก็ขนม
้ ขนม
อันนี้ก็ขนม
ขนม
<laughs> อันนี้อะไร เอ้ย
อื
โอ้
ม
นี่อะไรคะ น่าจะเป็นขนม
ขนมเหมือนกันแน่นอน
อื ม นี่น่าจะเป็นเครื่องสำอาง
อ่ากับขนม
มีขนม
ขนม
โอเค
ของเยอะมาก
<laughs> ขนมเต็มเลย
อี ยะ
อีหยะ
อียะ
อีหยะ
อีนี่อะไรอ่ะ
ไหน นี่น่าจะเป็นทิชชู่
ชิเปีย
<laughs>
ดูที่นี่ขน
มีขนม
ม อันนี้ที่บีบ
อ
อุ้ยเป็นืที่บีบนิ่มๆ
ม อืม อันเนี้ย เนี่ย นี่เป็นอะไร อ๋อ นี่น่าจะเป็นขนม
อยากกินอันนี้
ได้สิ อ่ะ บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ